คลิปอยู่ น้องอยากกินข้าวกับพ่อ พ่ออยู่ในครัวน่ะ พ่อครับ บอกพ่อสิลูก ดูนั่งคอย <laughs> เออเดี๋ยวแม่เรียกให้ พ่อครับ ลูกหอมจังเลยพ่อกินข้าวกับอะไรน่ะ ถามดิ พ่อกินข้าวแกงส้มกุ้งหรือเปล่า <laughs> ได้กลิ่นกุ้งไม่ได้ อาหารคนกินไม่ได้ลูก เดี๋ยวแม่เอาหนมให้นะ ของหนูมีเยอะเลยเนี่ย นะ พ่อจ๋าที่พ่อครับ เดี๋ยวพ่อซื้อกุ้งมาต้มเปล่าๆให้หนูกินนะลูกนะ อันนั้นแม่ใส่แกงไปแล้วอะมันมีอาหารคนแล้วอะกินได้ที่ไหนล่ะ เดี๋ยวขนร่วงอะลูก ใช่ไหม บอกพ่อสิ พุ่งสิ พุ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อซื้อให้ พ่อจ๋า บอกดิลูก ดูจ้อง <laughs> นั่ง ผู้รอคอย อยากกินกับพ่อเหรอลูก มันเผ็ดกินได้ที่ไหนล่ะ เดี๋ยวแม่เอาขนมให้หนู